นางเพื่อนสารเลวนี่แกหักหลังฉันเหรอ
และแกไม่เลวเหรอฟางที่ไปนอนกับแฟนของฉันน่ะ
ไหม พี่ขอโทษนะ คือ ผู้หญิงคนนี้ พี่ไม่ได้จริงจังด้วยเลยนะเขาให้ท่าพี่อะ
พี่นนท์ ผู้ชายแบบพี่เนี่ยใหม่ก็ไม่เอาหรอกนะมักง่ายมักมาก ที่สำคัญนั่นเพื่อนใหม่นะพี่นนท์พี่มันเลวจริงๆ แล้วเรื่องแต่งงานอ่ะนะลืมมันไปได้เลยใหม่ขอยกเลิก
ไม่ไหมไหมจะยกเลิกงานแต่งของเราไม่ได้นะ
ไป พี่นนท์ พี่จะไปง้อมันทำไมอ่ะพี่มีฟางอยู่ทั้งคนนะ พี่นัทคะ วันนี้ฟางอยากออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้างอะค่ะ
รอสิ้นเดือนได้ไหมฟาง
ทำไมต้องสิ้นเดือนอะคะเงินเดือนพี่นัทก็ตั้งหลายหมื่นอะ
พี่ต้องส่งเงินให้แม่ พอดีช่วงนี้พ่อพี่ป่วยก็เลยต้องใช้เงินนะฟาง
อีกแล้ว มีเงินเท่าไหร่ก็ส่งให้พ่อแม่หมดอะแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่เราจะตั้งตัวได้อะคะ
ฟางก็ช่วยพี่ทำงานสิเราจะได้มีเงินตั้งตัวกันเร็วๆอ่ะ
ไม่ฟางไม่ชอบทำงาน ฮัลโหลว่าไงไหม ได้สิ งั้นวันนี้บ่ายๆเราเจอกันร้านเดิมนะ
เป็นไงบ้างอะฟางหลังจากที่แต่งงานอะ
อยู่บ้านเฉยๆก็เบื่อๆเหมือนกันอะ
แล้วแกไม่หางานทำล่ะจบก็ตั้งสูง
ฉันมีผัวก็ต้องให้ผัวเลี้ยงสิ จะทำงานให้เหนื่อยไปทำไม
ก็จริงอะเนาะพี่นัดเองก็เงินเดือนสูงแกสบายเลยสิ
สบายบ้าอะไรล่ะพี่นัทเขาส่งเงินให้แม่ทุกเดือนอะทุกวันนี้แทบจะไม่เหลือกินอยู่แล้ว
แล้วแกยอมได้ไงเนี่ย โอ้ย อ้าวพี่นนท์ไปไหนมาเหรอคะ
พี่มาธุระแถวนี้เลยจะแวะมาเข้าห้องน้ำหน่อยอะ ใหม่มาทำไมที่นี่เนี่ย
ไม่นัดเพื่อนไว้อะค่ะอ๋อนี่ฟางเพื่อนใหม่เองพี่นนท์ ฟางนี่พี่นนท์แฟนเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
แล้วเจอกัน โอ้ย โอ้ย
เออแกฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เอาสิ
พี่นนท์คะ เมื่อไหร่พี่นนท์จะพาฟางไปอยู่ด้วยอะ
น้องฟางใจเย็นๆสิคะ พี่กำลังหาทางคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ พี่นนท์น่ะรักฟางคนเดียวนะ แต่วันเนี้ย ห้ามกลับบ้าน
ได้สิคะ ฟางนั้นแล้วแต่พี่เลย แต่ พี่นนท์ไม่กลัวใหม่รู้เหรอคะ
พี่กับไหมอ่ะ เป็นแค่แฟนกัน ตอนเนี้ยพี่ยังมีสิทธิ์เลือกอยู่นะ
อย่างนี้ พี่นนท์เลือกฟางใช่ไหมคะ
ถ้าน้องฟาง ตามใจพี่ทุกอย่าง มีอะไรพี่ก็ให้ฟางได้หมด
แกนี่มีแฟนใหม่แล้วไม่เห็นบอกฉันเลยนะไหม
คบกันสักพักแล้วล่ะจ้ะ ก็ดูดูใจกันอยู่อะ
งานดีซะด้วย หล่อเชียว
รวยด้วยนะแก
จริงเหรอ
อืม เห็นเขาบอกกับฉันว่าถ้าฉันแต่งงานกับเขานะ ให้ฉันออกจากงานไปเลยอะอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ต้องทำอะไร
แกนี่โชคดีจริงๆเลย
เอาไว้ถ้าฉันแต่งแล้วจะบอกนะจ๊ะ
ทำไมไม่รับสายนะฟาง จะมืดแล้วด้วย เอ๊บไหม ไหม นี่พี่นัทเองนะ ฟางอยู่กับไหมหรือเปล่าอ่ะ ไม่อยู่เหรอ
ฟาง แกหายไปไหนมา ทำไมพี่นัทถึงโทรหาฉันอะ
ฉันไปบ้านแม่มา
แล้วทำไมไม่รับสายพี่นัท
แล้วแกจะถามอะไรนักหนา แล้วนี่แกนัดฉันออกมามีธุระอะไร
ก็ฉันมีข่าวดีจะบอกแกอะ
นี่อย่าบอกนะว่าแก
ใช่ ฉันกำลังจะแต่งงาน
ฉันดีใจด้วยนะแก ในที่สุดแกก็ยอมสละโสดสักทีนะ เอ่อ อ้าว พี่นัท ทำไมวันนี้กลับเร็วจังเลยคะ
ถ้าพี่ไม่รีบกลับ พี่ก็คงไม่รู้ว่าฟางไม่เคยอยู่บ้านเลยอะ
เออคือฟังไปหาแม่มาค่ะ
แล้วเนี่ยแหละ
เออพี่นัทฟังอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบายนะ พี่เป็นคนไปตามสืบแล้ว เธอสวมเขาพี่ เก็บของจากบ้านพี่ไปทั้งหมดเลย
เออไปก็ได้ใครจะไปอยากอยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวมีเงินเท่าไหร่ก็ไปพ่อแม่หมด
แต่พี่เลี้ยงดูแม่ฟางด้วยนะ เลี้ยงดูฟางไม่เคยลำบากเลยอ่ะฟางเจ้าอะไรอีก
ก็ฟางไม่อยากอยู่กับพี่นัทไง มีผู้ชายตั้งเยอะแยะที่เขาอยากเลี้ยงดูฟางอะ ฟางไปนะ พี่นนท์ พี่นนท์คะ
ฟาง เกิดอะไรขึ้นอะฟาง
คือพี่นนท์ช่วยฟางด้วยนะคะ คือฟางทะเลาะกับพ่อค่ะ ฟางขอมาอยู่กับพี่นนท์ได้ไหม
คงไม่ได้หรอกฟาง
ทำไมล่ะคะ ก็ไหนพี่นนท์บอกว่าพี่นนท์รักฟางไม่ได้รักนางใหม่ไง
ฟางฟังพี่นะ การที่ฟางมีสามีอยู่แล้ว แล้วไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นน่ะ ผู้หญิงดีๆเขาไม่ทำกัน
นี่ พี่นนท์รู้
ใช่ ผู้หญิงดีๆเนี่ยเขาไม่ทำกันหรอก
ฉันเป็นคนบอกพี่นัทเองแหละฟาง ฉันสงสารเขาอะ
นางเพื่อนสารเลวนี่แกหักหลังฉันเหรอ
และแกไม่เลวเหรอฟาง ที่ไปนอนกับแฟนของฉันอะ
ไหม พี่ขอโทษนะ คือ ผู้หญิงคนนี้ พี่ไม่ได้จริงจังด้วยเลยนะเขาให้ท่าพี่อะ
พี่นนท์ ผู้ชายแบบพี่เนี่ยใหม่ก็ไม่เอาหรอกนะมักง่ายมักมาก พี่สัญญากับใหม่เองไม่ใช่เหรอว่าถ้าใหม่ตอบตกลงแต่งงานกับพี่อ่ะพี่จะเลิกเจ้าชู้แล้วนี่อะไรพี่ทำอีกแล้ว ที่สำคัญนั่นเพื่อนใหม่นะพี่นนท์พี่มันเลวจริงๆ แล้วเรื่องแต่งงานอ่ะนะลืมมันไปได้เลยใหม่ขอยกเลิก
ไม่ไหมไหมจะยกเลิกงานแต่งของเราไม่ได้นะพี่รักไหมนะ
ไป
พี่นนท์ พี่จะไปง้อมันทำไมอ่ะพี่มีฟางอยู่ทั้งคนนะ
หุบปากไปเลยฟางใครจะไปจริงจังกับผู้หญิงอย่างเธอผู้หญิงที่เอากับผู้ชายคนอื่นได้อะ
พี่นนท์ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ ตอนนี้ฟางก็เลิกกับพี่นัทแล้วอ่ะพี่ต้องเป็นแฟนฟางสิ
แฟนเหรอจะเป็นแฟนได้ไงฉันไม่เคยรักเธอเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันมันก็แค่เจ้าชู้เท่านั้นเองอะ เธอคิดไปคนเดียว
พี่นนท์ทำไมพี่พูดแบบนี้อ่ะ
เอาล่ะ ฉันไปก่อนนะตกลงกันเอาเองแล้วกัน
ไหม ไหมพี่ขอโทษไหม
พี่นนท์ ไอ้ชั่วไอ้สารเลว พี่นัท เออ ฟังขอโทษนะพี่นัท พี่นัทให้โอกาสฟังอีกรอบนะ
คงไม่มีโอกาสสำหรับผู้หญิงมักง่ายแบบเธอแล้วล่ะฟาง
พี่นัท พี่นัท
ผู้หญิงที่สวมเขาให้สามี ไม่มีใครเขาว่าดี มีแต่น่ารังเกียจ